สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยายยายูเคครัวทำเองกินเองวันนี้จะมาทำพิซซ่ากระทะง่ายๆทานที่บ้านกันนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 120 กรัมนะคะ เหลือแป้งไว้เล็กน้อยนะคะ เผื่อนิ่มไปเราจะได้เพิ่มแป้งเข้าไปนะคะ ผงฟู 2 ช้อนชา เกลือป่น เล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ ปลายช้อนชานะคะ คนของแห้งนะคะ คนให้เขาเข้ากันนะ ง่ายมากเลยส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแป้ง มีไข่ มีนมจืดนะคะ ไข่ไก่ค่ะ เบอร์ไหนก็ได้นะคะ ไข่ไก่1 ฟอง ตีให้แตกนะ น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็คนคนคน คนเลย นมจืด 1 ช้อนโต๊ะก่อนนะ นี่นะ ถ้าเกิดว่าเราพอใจแบบนี้เราได้แบบนี้ก็ไม่ต้องเติมนะ ถ้าเกิดว่าเขา เหนียวไปเราก็เติมนมได้เล็กน้อยนะคะ หรือว่าเขานิ่มไปเราก็เติมแป้งได้นะคะ เอาแค่นี้เลยพอเลย นี่ติดๆก็ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปน้ำมันมาลงแตะมือลงนิดนึง เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย แล้วเราก็จะเอาออกจากถ้วยนะ เอามือแตะน้ำมันนิดนึง น้ำมันแตะเล็กน้อยที่กระทะนะจ๊ะ แผ่แป้งเลยจ้ะ แผ่แป้งนี่เราจะไม่ให้แป้งเราหนามากนะ เดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมาอีก แผ่ไปเลย แผ่ไปโลด พิซซ่ากระทะง่ายๆที่บ้าน ถ้าใครมีเตาถ่านที่บ้านนะคะ ก็เราก็จะใช้เป็นกระทะตูดแบนนะ กระทะเทฟลอนได้ก็ดี แล้วก็ถ้าเตาถ่านก็ใช้แบบ ร้อน ความร้อนก็ถ่าน ไม่ร้อนมากนะ นี่ เราก็ได้แป้งพิซซ่าของเราแล้วนะจ๊ะ ใครมีซอสพิซซ่าก็ใส่ซอสพิซซ่านะ นี้ก็จะใส่ นี่นะคะ tomato paste นะคะ วันนี้อยากกินซอสบาร์บีคิว แต่ว่าซอสบาร์บีคิวหมด ก็จะผสมเป็น brown sauce นะ ใครมีแค่ซอสมะเขือเทศก็ใส่แค่ซอสมะเขือเทศได้นะ ไม่ซีเรียสนะจ๊ะ ใครชอบซอสมะเขือเทศก็ใส่มะเขือเทศ มายองเนสก็ใส่มายองเนสนะคะ เราก็จะผสมกัน เขาก็จะเป็นบาร์บีคิวซอส ได้แล้วนะคะ ซอสของเรา แล้วก็เราจะมาโรยชีสกันนะคะ ชีสให้เป็นชีสมอสซาเรลล่านะคะ เขาจะได้ยืด ลงไปเลยค่ะ ตามชอบเลยนะ เกลี่ยให้ทั่วนะ ก็จะใส่วันนี้ก็จะใส่แฮม ใครมีไก่มีฮอทดอกก็ใส่ลงไปนะคะ ตามชอบนะ นี่ก็จะใส่เห็ดลงไปด้วย เห็ดอันนี้เป็นเห็ดกระดุมนะคะ เห็ดกระดุมถ้าเมืองไทยเรา ไม่รู้เมืองไทยเรามีหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเมืองไทยเราจะใช้เป็นเห็ดที่เมืองไทยเราแนะนำให้ไปทำให้สุกก่อนนะ เพราะว่าเห็ดอันนี้เขาจะสุกง่ายนะคะ แล้วก็จะลงพริก หยวกลงไป เลย ตามชอบนะ ใครชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีพริกดองนะคะ พริกดอง ถ้าเกิดว่า ใครมีฮาลูปิโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พริกเผ็ดบ้านเราก็ได้ตามที่เราชอบเลยนะ อันนี้ก็ ใส่ลงไปเลย ใส่ โหระพาบาซิลได้ไหมได้ใส่ลงไปเลย ให้เขียวๆเขาจะได้สวยงาม ตั้งไฟเลยค่ะไฟอ่อนนะคะเราจะ ย่างแบบไฟอ่อนๆนะคะเขาจะค่อยๆสุกนะถ้าเกิดว่าเรา เปิดไฟแรงไปเนี่ยเขาก็จะไหม้ก่อนสุกนะปิดฝาอบไว้เลย ประมาณสัก3 นาทีเราก็มาดูว่าข้างล่างเขาไหม้หรือยังแล้วก็คอยกลับด้านคอยเช็คนะ เอาชีสโรยหน้าเพิ่ม นี่แน่ เดี๋ยวเราจะมาเช็คแป้งเรานะคะนี่เขาก็เริ่มอืดๆขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยับพิซซ่าเราเล็กน้อยนะคะ เริ่มจะสุกแล้วนะ มาดูพิซซ่าของเรานะคะเดี๋ยวเรามาเช็คดูข้างล่างเขานะคะ สุกแล้วนะคะ เป็นไงเอ่ยหน้าตาน่าทานไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาตัดชิมกันเลยนะง่ายมากๆเลยนะคะ เรามาดูแป้งเขานะ ใครมีมีดตัดพิซซ่าก็ตัดเลยนะ ตัดแค่นี้เอง เอาชิ้น โอ้ร้อน โอเคนะคะอร่อยมากเลย ชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะลองไปทำกันดูนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ